เพราะปีที่ผ่านมาลูกเขาเยอะเขาจะไม่ใหญ่มากครับ
อ๋อ
ก็พอดีกับ ตลาดเขาต้องการด้วยครับ
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าลงกล่องเนาะ
ครับผม
3 กิโล3 กิโลครึ่ง4โลเลยนะฮะถึง5
ครับใช่ครับ
โลถูกไหมฮะเขา
ครับก็มีลงมาที่100 กว่าลูกอ่ะจะมี2 โล ครับ
อ๋อ
ครับ2 โล2 โล 5อย่างนี้เยอะครับ
ก็ถือว่าตกไซส์ไหม
ไม่ครับ
ไม่ตกไซส์อีกนะก็คือยังอยู่ใน
ครับ
range เขาอยู่นะในกลุ่มเขาอยู่
ครับ ครับ
และน้ำหนักนี่ก็ถือว่ารูปทรงเมื่อกี้พูดถึงน้ำหนัก
สวยมากรูปทรงสวยครับ
สวยเลย
ครับ
ตามเผ่าพันธุ์เขาเลยนะ
ครับ
แล้วมีประเภทแบบที่มันเป็นเขาเรียกอะไรตะโค้งตะเข้อะไรมีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีแต่จะมีต้นไหนที่ลูกมันน้อยมันลูกมันพอดีกับต้นมันจะลูกใหญ่ครับ
อ๋อก็คือ
มี 5 โล
ฮาโลเขาใหญ่ไป
5 โลกว่าครับผม
แต่ไม่รูปทรงไม่เสีย
ไม่เสียครับเต็มภูเหมือนเดิมครับ
ก็ยังเป็นรูปทรงนั้น โอ้เต็มภูเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็รสชาติล่ะครับ
หวานมันกรอบครับกรอบนอกนุ่มในครับผม
ตามที่ นะฮะ แหมเมื่อกี้ตอนนั่งคุยกันข้างนอก ช่างนนท์บอกว่ามีคนมาดูและมีคนชิมแล้วบอกว่าสวนของเราเป็นยังไงนะครับ
หวานมากครับ
นะครับ
ครับรสชาติหวานมาก
เป็นทุเรียนตรงตามที่เราต้องการไหม
ครับผม
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เขาไปมาจะต้องมาซื้อที่พี่นนท์
ครับผม
ถูกไหมครับพี่นนท์ครับแล้วก็ไอ้90 ต้นเนี่ยมันได้กี่ตันละปีเนี้ยพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อได้อยู่ประมาณ14 ตันครับ
โอ้ย คาดการณ์ไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ผมคาดการไว้10 ตันครับ
10 ตัน
ครับ
นี่เลยความคาดการณ์มาตั้ง4 ตัน
ครับเพราะว่า ดูแลไปแล้วคิดว่ายังไงก็เงินล้าน ครับพอดีก็เลย
เฮ้ย
เกินคาดครับ
เกินคาด
ครับผม
ช่างนนท์ครับแหมพอเห็นผลผลิตปีนี้ตั้ง14 ตันนะครับแล้วก็90 ต้นไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าไม่เป็นแค่3 ต้นเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ผมอยากถามว่า คือเกษตรกรเราเนี่ยเป้าหมายมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น ปี66อ่ะ สิ้นพฤษภา66อ่ะ คาดการณ์ว่าทั้งหมดเราเนี่ยนะครับอายุก็7 ปีกว่าเนาะ
ครับ
เราจะได้สักกี่ตันครับ
ว่าจะเอาให้ได้สัก20ครับอาจารย์
โอ้โห
<laughs> มันจะดูจะได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
<laughs> ต้องดูที่คู่หูแล้วครับ
ถ้า อันแน่
ว่าเขาจะทำงานหรือเปล่า
ครับ ท่านนนท์ครับขนาดเนี้ยบริษัทเนี่ยได้ มีเพิ่มมาเขาเรียกสามเกลอ
ครับผม
ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทางดินนะครับแล้วก็ตราหญิงเกษตร
ครับ
หลักของเขาก็คือมีจุลินทรีย์ที่สามารถทำหน้าที่ในการปกป้องนะครับดูแลพื้นที่ที่เขาปุ๋ยเหล่านี้โรยไปถึงนะครับก็จะมีจุลินทรีย์ซึ่งไปทำหน้าที่ในการ ทำอาณาจักรแล้วไม่ให้จุลินทรีย์อื่นที่มันเป็นโรคร้าย
ครับผม
เข้ามาทำลายที่ว่าพวกไฟทงไฟท็อปเขาก็จะไปช่วยควบคุมตรงนั้นด้วย
ครับ
พี่นนท์ได้ทราบเรื่องนี้มาบ้างไหมครับ
ครับก็ พอรู้บ้างครับ
ครับ แล้วพี่นนท์คิดว่าจะนำมาช่วยเหลือในการที่จะดูแลสวนเรายังไงครับ
ก็แน่นอนครับต้องนำมาใช้อยู่แล้วครับให้ครบ3เกลือครับ
ไง นี่จะนำจะมาใช้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
ช่างนนท์ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมลืมถามไป ว่ามันช่วยลดต้นทุนของช่างนนท์อย่างไรบ้าง ในการที่เรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับ
ครับลดมากครับแต่ก่อนใช้เคมีอันไหนเขาว่าดีก็ซื้อมาครับแล้วก็พอผลผลิตเราได้ไม่เต็มที่
ครับ
เราก็ ไม่เหลือครับเหลือนิดหน่อยมันใช้ทุนเกินครับ
ครับเอาอย่างนี้ในตอนปีที่ยังไม่เจอกันน่ะตอนนั้นเราใช้ต้นทุนสักเท่าไหร่ครับในการใช้พวกเคมีช่วยใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆนะครับ
หมดไป100,000 กว่าบาทเหมือนกันครับ
แสนกว่าบาท
ครับ
พอมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยต้นทุนเราลดไปขนาดไหนครับในปี63ที่ว่ามาใช้กับทุเรียนตอนเท่ากับกระป๋องนมครับ
มันก็ลดลงครับแต่ลดลงพอประมาณอยู่ครับ
ครับ คิดเป็นสักเท่าไหร่ดีครับจาก100,000เหลือสักเท่าไหร่ครับ
ก็เหลือประมาณ 90,000 ครับ
90,000 ลดลงมาหมื่นละ
ครับผม
หลังจากนั้นมา2ปีที่ไม่เจอกันเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ก็
ในปีที่ผ่านมาในการบำรุงได้มา14 ตันนะครับ
อ๋อ ก็ลดอยู่ครับแต่ผมต้องดูก่อน <laughs> ดูที่บัญชีก่อนเพราะว่า
ดูก่อน ครับ
ไอ้ผมรวมไปอ่ะ มันมีทั้งต้นมันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องโยงครับโยงเชือกโยงอะไรมันบวกขึ้นมาด้วยไม่ใช่ว่าเฉพาะพวกนี้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ดังนั้นต้นทุนด้านนี้เนี่ย
ครับผมก็เลยยังไม่ได้หักครับ
ครับดังนั้นต้นทุนด้านนี้ก็หมายความว่าโดยความรู้สึกของเราเนี่ยและโดยความเป็นจริงเนี่ยมันลดอยู่แล้ว
ลดอยู่แล้วครับ
ส่วน
ถ้าลองใช้เราจะรู้ครับว่ามันลดจริงๆครับ
เอาล่ะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ท้ายที่สุดคงทราบแล้วว่านั่นคือ ช่างนนท์นะครับซึ่งอยู่ที่เนี่ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขานั้นมีความมั่นใจนะครับในการใช้อย่างไรนั้นเรามาฟังกันดูไหมครับว่าความมั่นใจที่เกิดจากหัวใจของช่างนนท์นะครับเขามีความมั่นใจต่อคู่หูมหัศจรรย์แล้วก็สามเกลออย่างไรเรียนเชิญช่างนนท์ครับ
ครับผม ก็คือใช้นะครับถ้าเราไม่ลองใช้เราจะไม่รู้ครับ ผมใช้มาแล้ว คู่หูมหัศจรรย์ดีจริงครับ
สั้นๆนี่แหละครับ
สั้นๆครับ ไม่รู้จะอธิบายไงครับ
ถูก
ก็ดีอยู่แล้วครับ
<laughs> ก็ดีอยู่นะครับนี่ครับ ภาษาช่างจริงๆครับก็ดีอยู่นะครับนะเพราะว่าสั้นๆจากหัวใจคนที่เป็นช่างเป็นนักการเกษตรเนี่ยครับเขาพูดอะไรเขาพูดด้วยความซื่อใสถูกไหมครับด้วยจากหัวใจจริงๆแต่ผมอยากจะบอกว่าสโลแกนสำคัญนั้นคือมันลดต้นทุน
ครับผม ลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตครับ
นะ ครับแล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีสารพิษเจือปน สำคัญกว่านั้นอีกครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนนี่คือสโลแกนของคู่หูมหัศจรรย์และก็สามเกลอด้วยแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างนนท์เป็นอย่างสูงครับ
ครับผม ครับผม
ที่ได้ให้มาเป็นวิทยาทานแก่เพื่อนพ้องของเพื่อนด้านการเกษตรนะครับที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟด้วยกันและถ้าท่านใดสนใจก็
ครับผม
ถามมาที่ช่างนนท์มาเยี่ยมเยียนกันมาซื้อทุเรียนที่เรียกว่ารสชาติดีที่สุดนะครับของช่างนนท์กันที่นี่ทุเรียนภูเขาไฟ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปติดตามทุกๆสวนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์และสามเกลอนะครับปุ๋ยอินทรีย์ตราหญิงเกษตรต่อไป วันนี้ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ